สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารตอนที่ 2 จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้อย่างถูกต้อง และข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ดังนี้ มาตรฐานที่ค 1.1 เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ค 1.1 ป 4/9 หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลัก2จำนวนที่มีผลคูณไม่เกิน6หลักและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกิน6หลักตัวหารไม่เกิน2หลัก บทเรียนในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่ต่อเนื่องจากบทเรียนครั้งก่อนในเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารดังนั้นนักเรียนสามารถ ไปทบทวนก่อนเรียนได้ที่คลิปการสอนครั้งก่อนนะครับ บทเรียนในครั้งนี้จะเป็นบทเรียนในเรื่องของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร ลักษณะของโจทย์จะเป็นโจทย์ปัญหาเราต้อง ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาเสร็จแล้ว วิเคราะห์โจทย์นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เราถึงจะดำเนินการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ครูกันซื้อสมุดจำนวน6เล่มราคาเล่มละ A บาท ครูกันจ่ายเงินค่าสมุดทั้งหมด150บาท ครูกันซื้อสมุดราคาเล่มละกี่บาท ขั้นแรกครับ ทำความเข้าใจโจทย์ก็คือเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างและโจทย์ถามอะไรเรา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มามีดังนี้ครับ 1. ครูกันซื้อสมุดมาจำนวน6เล่ม 2. ราคาเล่มละ A บาท 3. ครูกันจ่ายเงินค่าสมุดทั้งหมด150 บาท ต่อมาครับสิ่งที่โจทย์ถาม ครูกันซื้อสมุดราคาเล่มละกี่บาท ซึ่งสมุดราคาเล่มละกี่บาทก็คือหาค่าของตัวไม่ทราบค่า A นั่นเองครับ หลังจากทำความเข้าใจโจทย์และวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้ว เราก็นำสิ่งที่ได้มาทำในขั้นต่อไปครับ ขั้นดำเนินการ เริ่มต้นเราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้ ประโยคสัญลักษณ์ของเราจะเขียนเป็นโดยใช้กระบวนการใดบวกลบคูณหาร ลักษณะเราย้อนไปดูที่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับ นักเรียนสังเกตเห็นว่าหน่วยของจำนวนที่โจทย์กำหนดให้มาไม่เหมือนกัน ก็คือครูการซื้อสมุดจำนวน6เล่ม ราคาเล่มละ A บาท นักเรียนเห็นไหมครับว่าหน่วยที่โจทย์กำหนดให้มาไม่เหมือนกัน ดังนั้น การบวกกับการลบจะใช้ไม่ได้แล้วครับ เหลือแค่การคูณกับการหาร เราก็มาดูว่าเราจะใช้การคูณหรือการหารดีในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ โจทย์ข้อนี้จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปของการคูณครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ 6 คูณด้วยตัวไม่ทราบค่า a เท่ากับ150 บาท เพราะว่าอะไร เพราะว่านักเรียนนึกภาพตามครับ สมุด6เล่ม ราคาเล่มละ a บาท แล้วก็จ่ายเงินทั้งหมด150 บาท ก็คือเรานำจำนวนสมุดมาคูณกับด้วยราคา ก็จะได้เป็นผลรวมของเงินที่เราต้องจ่ายใช่ไหมครับ หลังจากเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็มาดำเนินการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในที่นี้จะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารครับ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ก็คือ 6 คูณตัวไม่ทราบค่า a เท่ากับ 150 จากนั้นใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหาร ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ใหม่ดังนี้ครับ 150 หาร 6 เท่ากับ a เราก็มาเริ่มดำเนินการหารครับ 150 หารด้วย 6 จะได้เท่ากับ 25 ครับ แสดงว่าตัวไม่ทราบค่า a มีค่าเท่ากับ 25 นั่นเองครับ เสร็จแล้วเราก็มาตอบว่าครูกันซื้อสมุดมาราคาเล่มละ 25 บาทนั่นเองครับ ต่อไปครับมาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง โจทย์ถามว่าแม่จัดหนังสือ 48 เล่ม ไว้เป็นตั้ง ตั้งละ t เล่ม รวม 6 ตั้ง แม่จัดหนังสือตั้งละกี่เล่ม เริ่มต้นเราก็ดำเนินการทำความเข้าใจโจทย์ โดยการวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้าง และโจทย์ถามอะไรเราครับ ทำความเข้าใจก็ขั้นแรกก็คือ ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้างครับ 1. โจทย์บอกว่าแม่จัดหนังสือ 48 เล่ม 2. จัดไว้เป็นตั้ง ตั้งละ t เล่ม 3. ได้รวม 6 ตั้ง สิ่งที่โจทย์ถามครับ โจทย์ถามว่าแม่จัดหนังสือตั้งละกี่เล่ม ก็คือโจทย์ให้หาค่าของตัวไม่ทราบค่า t นั่นเอง หลังจากทำความเข้าใจโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มขั้นดำเนินการครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ก่อน ในข้อนี้ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยใช้วิธีการหารครับ จะได้ว่า 48 หารตัวไม่ทราบค่า t เท่ากับ 6 เหตุผลที่ใช้การหารครับ เพราะว่าโจทย์ข้อใดที่บ่งบอกถึงในการจัดกลุ่ม แบ่งกลุ่ม หรือแบ่งเงิน โจทย์ลักษณะนี้นะครับ จะใช้ในลักษณะของการหารครับ ต่อมา คิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารครับ จากประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ 48 หารตัวไม่ทราบค่า t เท่ากับ 6 เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ใหม่ดังนี้ครับ อันแรกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ ตัวไม่ทราบค่า t คูณด้วย 6 เท่ากับ 48 และอีกอันหนึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ครับ จะได้ว่า 48 หารด้วย 6 เท่ากับ t นักเรียนสามารถเลือกที่จะจัดหรือใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารเนี่ยเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ใหม่อันไหนก็ได้ครับในการคิด กรณีคิดจากประโยคสัญลักษณ์การคูณครับ ตัวไม่ทราบค่า t คูณด้วย 6 เท่ากับ 48 เราก็มาพิจารณาว่าจำนวนใดคูณด้วย 6 เท่ากับ 48 ครับ ก็คือ8คูณ6เท่ากับ48ดังนั้นตัวไม่ทราบค่า t ก็จะเท่ากับ8นั่นเองครับกรณีเราใช้วิธีการหาร48หารด้วย6เท่ากับตัวไม่ทราบค่า t เราก็มาเริ่มดำเนินการหารครับ48หาร6ได้เท่ากับ8ครับแสดงว่าตัวไม่ทราบค่า t ก็จะเท่ากับ8นั่นเองดังนั้นเราก็สามารถตอบได้ว่าแม่จัดหนังสือตั้งละ8เล่มนั่นเองครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนในครั้งนี้กันนะครับจบแล้วครับนักเรียนเป็นไงกันบ้างหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนในครั้งนี้กันนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ